เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการสูญเสียพระเอกชื่อดังอย่างคุณอ๋อม อรรคพันธ์นะครับที่ได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัย สามสิบเก้า ปี หลังจากที่ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมานานกว่า สอง ปีนะครับซึ่งสร้างความโศกเศร้าให้กับเหล่าแฟนๆแล้วก็เพื่อนร่วมวงการเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และล่าสุดนี้นะครับทางด้านของนางเอกสาวชื่อดังนะครับอย่างสาวตาลกัญญา ก็ได้ออกมาโพสต์เล่าสุดจุกอกนะครับหลังจากที่เธอนั้นเคยผิดใจกับคุณอ๋อม อรรคพันธ์นะครับมานานหลายปี แล้วก็เพิ่งได้เคลียร์ใจกันก่อนลาโลกไปได้ไม่นานนี้เองเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวเศร้าแห่งการสูญเสียของวงการบันเทิงไทยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการสูญเสียพระเอกชื่อดังนะครับอย่างคุณอ๋อม อรรคพันธ์ซึ่งก็ได้มีเพื่อนๆร่วมวงการนะครับต่างออกมาโพสต์ไว้อาลัยเศร้ากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวรวมถึงนางเอกสาวคนนี้นะครับอย่างสาวตาลกัญญาที่ได้ออกมาโพสต์เล่าอะไรนะครับรวมถึงเล่าเรื่องราวสุดจุกอกหลังจากที่เธอนั้นเคยผิดใจกับคุณอ๋อม อรรคพันธ์มานานหลายปีนะครับโดยได้เล่าระบุว่าใจหายมากรู้จักกับพี่อ๋อมมาเกินครึ่งชีวิตเคยมีเรื่องเข้าใจผิดกันมานานหลายปี ล่าสุดตอนเล่นเรื่องเสือสั่งฟ้าสามก็ได้มีโอกาสเคลียร์ใจสิ่งที่ผิดใจกันมานานแล้วก็โดนเทศไปยกใหญ่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการทำงานล่าสุดได้คุยกันบอกว่าหายแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันแต่พอมาเช้านี้มันจุกอกมากและอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมข่าวก็ต้องขอร่วมไว้อาลัยแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณอ๋อม อรรคพันธ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์